สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 14 มกราคม 2568 นะครับ วันนี้จะพามาดูดอก แมคคาเดเมียนะครับ ซึ่งก็ครบรอบที่เขาจะแทงช่อใหม่นะครับ หลังจากที่ รุ่นของ ฤดูกาลที่แล้วนะครับ หมดไปเป็นผลผลิตที่เก็บเกี่ยวไปหมดแล้วนะครับเขาจะแทงช่ออย่างนี้นะ ลักษณะช่อนะก็จะเป็นอย่างนี้ เหมือนช่อสะเดาแต่ว่า จะแยกเดี่ยวนะครับ จะเป็นเส้นเดี่ยวๆ ก็จะมีหลากหลายรุ่นนะครับที่ เขาก็จะ ออกมาเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ก็คือบานแล้วนะนี่บานละ บานแล้วก็จะติดเม็ด แล้วก็เจริญเติบโต เป็นผลแมคคาเดเมียนะครับ ซึ่งจะเก็บเกี่ยวได้ในช่วงเดือนกรกฎาสิงหานะครับ ของแต่ละปีนะครับ ก็เป็นพืชที่ ในช่วงต้นๆก็คือดูแลง่ายนะครับ แต่ปัญหา อย่างหนึ่งที่ ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่นะ แต่ถ้าท่านป้องกันได้ก็ จะสบายนะครับ คือศัตรูเบอร์หนึ่งนะครับก็คือ กระรอกกระแตหนูนะครับ ซึ่งจะ มา กัดกินนะครับ ผลที่เริ่มแก่นะครับ ผลอ่อนเขาจะไม่แตะ แต่ผลที่เริ่มแก่กะลาเริ่มจะดำเนื้อเริ่ม จะมีรสหวานนะครับ มีรสมัน อันนี้ก็ อันตรายมากครับของผมเสียหายไปเยอะครับ ปีที่ผ่านมานี่ เพราะเราไม่ได้กำจัดหรือว่าไม่ได้ ดูแลเป็นพิเศษ กับศัตรูหรือกับสัตว์พวกนี้นะครับ ก็ การดูแลรักษานี่ก็ถ้ามีแหล่งน้ำที่ให้น้ำสะดวกก็สามารถที่จะให้น้ำได้ครับในบางพื้นที่นะครับ ซึ่ง ของผมนี่จะคงจะปล่อยธรรมชาติเพราะระบบน้ำมีปัญหานะฮะ ก็ตอนนี้อุณหภูมิที่นี่2 วันมานี้ครับ-3 องศา ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรครับ ใน เรื่องของ ใบหรือว่าของ ช่อดอกนะครับ เพราะพืชตัวนี้มันใบจะเป็นมันนะ ลักษณะใบจะเป็นมันผิวมันเหมือนส้มนะครับ ส้มพวกมะนาวอะไรต่างๆนั่นก็จะ ปลอดภัยจากอากาศที่หนาวเย็นนะ ไม่มีผลกระทบ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นพืชตัวหนึ่งที่ผมคิดตลอดนะ เพราะว่าช่วงหลายๆปีก่อนเนี่ย บ้านเราหรือว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะมีความเย็นมาก ถึงขนาดน้ำค้างแข็งถึงขนาดว่า หลายๆวันนะครับ บางปีนะต้นมะม่วงต้นไม้ต่างๆ ต้นลิ้นจี่เนี่ยขนาดว่าเป็นพืชเมืองหนาวนะฮะ ตายนะครับ ใบร่วงใบไหม้เหมือนไฟลวกเหมือน เหมือนต้นไม้ที่ตายแล้วนะ พืชต่างๆจะตายใบกล้วยนี่ดำไหม้หมด มันก็เป็น พืชทางเลือกอย่างหนึ่งครับสำหรับผู้ที่อยู่พื้นที่สูงนะครับสูงจากระดับน้ำทะเล ปานกลางไม่น้อยกว่า600 เมตรนะครับซึ่งในแต่ละสายพันธุ์ก็ตามที่ผมพูดในคลิป ที่ผ่านๆมาซึ่งมีหลายๆท่านที่สนใจเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็มาสอบถามนะครับ ก็ได้เปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับส่วนพันธุ์นะครับเน้นก็คือต้องเป็นพันธุ์ที่ กิ่งทาบนะครับ อาจจะทำเสียบยอดแต่ไม่สู้กิ่งทาบนะครับเพราะว่าการเจริญเติบโตหรือว่าการตั้งตัวนี้จะเร็ว สำหรับการดูแลรักษาก็ไม่ได้ยากนะไม่ยาก ถ้ามีระบบน้ำก็ให้น้ำแต่เขาไม่ได้อะไรมากมายนะ เป็นพืชที่มีความทนแล้วก็มีอายุยืนครับ เขาบอกตาม ข้อมูลเขาบอกเป็นร้อยๆปีครับ ก็มีอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าสอบถามใต้คลิปได้นะครับผมก็ บางสิ่งบางอย่างแล้วก็ ปัญหาแต่ละช่วงแต่ละตอนอาจจะไม่เหมือนกัน ก็มีพืชตัวอื่นๆนะครับแต่ว่า ก็ค่อยๆลุ้นกันไปนะครับว่า มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ